สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ผม Zkissik นะครับเรากลับมาในวิดีโอที่ 64 ของเกม The Witcher ภาค 3 นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปทำ quest ย่อยที่น่าสนใจ quest หนึ่งนะฮะผมชอบ quest นี้มากเลยทีเดียวนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็น quest อะไรนะครับตามผมมาเลยครับ
The path. I never expected that.
Bjorn's off.
Couldn't help overhearing your conversation. Trial of the Path. What is it?
An age-old on Skellig tradition. Young men must complete the path. Only then do they turn true warriors.
So what's this path like?
Old Gunnar can tell you all you want to know about the Path of Warriors. He's the one leads the ritual. Lives at the foot of Mount Articlove.
Quest นี้เป็น quest ที่ได้จากการเดินผ่านมานะฮะ The Path of Warriors นะครับผม เป็น
What are ye looking at?
คล้ายๆว่าอะไรเป็น เส้นทางที่จะพิสูจน์ความกล้าของนักรบสเกลิก้านะครับผม ถ้าเกิดว่าชายหนุ่มคนไหนเนี่ยที่ผ่านเส้นทางนี้แล้วรอดออกมาได้เนี่ยหรือว่าผ่านออกมาได้จนถึงสุดปลายทางเนี่ย ก็จะได้รับการยอมรับว่าเป็นนักรบของสเกลิก้านั่นเอง น่าสนใจไหมฮะเดี๋ยวลองไปดูกันดีกว่านะครับผม โอ้หมีขาวครับ เรียบร้อยครับหมีขาวของเรา เดี๋ยวไปกันต่อครับเราต้องไปคุยกับคนคนหนึ่งฮะน่าจะเป็นคนนี้แหละครับที่นั่งเฝ้า
A warrior with two blades.
โอ้นั่งเฝ้าเส้นทางอยู่
One's more than enough for any who knows how to fight.
นะฮะ
I don't know you, you don't know me. So what's your problem?
These isles were ours alone once. No foreigner dared set foot here. And if they did, they'd not return home. The good days, those.
Definitely not for those unlucky enough to land here. You Gunnar?
Who's asking, and why?
I want to travel the path of warriors.
No Outlanders ever dared. But if you've had your fill of life, go on, try.
What do I do?
Path's got two offshoots. One leads into mountain peaks, the other into the bowels of the earth. Traverse both, and you'll have proved your valor.
โอ้ขึ้นเขาลงห้วยลงไปใต้ดินเลยนะครับเส้นทางที่ว่านี่
Tell me about the mountain path.
It leads along the crest of Mount Ardiclove. You'll find a crimson shawl at the peak. Bring that back as proof you've reached the path's end.
Doesn't sound like much of a challenge.
Clear you've not spent much time in our mountains.
Can you tell me more about the underground path? Is a cave of some sort?
Aye, but the corridors leading to it are flooded. No Continentals ever managed to swim them. Takes training since youth, a lot of diving after pearls.
We'll see about that. What else?
At the cavern's end, a surprise awaits. Take what you find there, bring it to me.
A surprise? What kind?
You'll see. So long as you get to the end. So long as the harpies don't get you.
Well, I'm not scared to try.
Not just foreign, but dumb too. Well, no curing that. Well, run to the top of Mount Articlove, grab the crimson shawl, then reach the cave. At its end, you'll find something I'm not about to describe. On you go then, show the world what you're worth. Best blade's not worth shite if a weak arm's swinging it, eh?
เอาละ ครับคุยเสร็จแล้ว เราก็วิ่งขึ้นไป เลยนะฮะ มาครับขึ้นภูเขากันก่อนครับเดี๋ยวนะอุ้ยหลุมโอ้โหเกือบละเกือบแล้วผม ไหนกระโดดสิเอาเฮ้ย หลุมแรกก็ ไม่เห็นครับไม่มีใครเห็นครับวิ่งต่อครับวิ่งต่อ โอ้โหอันนี้ตกไม่ได้แน่นอนฮะเอาใหม่ตั้งหลักก่อน อึ๊บ โอ้โหมีคนตายด้วยเว้ยเฮ้ย อ้าวโอ้ตัวอะไรเนี่ย เหมือนไอ้ตัวที่เราเจอไปเมื่อ quest ย่อยก่อนหน้านี้เลยนะฮะที่มันพาตัวเจ้าบ่าวไปนะครับผม อันนี้คงเป็นตัวเด็กๆนะฮะไม่ใช่ตัวใหญ่เหมือนตอนนั้นนะครับ นี่เลยฮาปี้เหรอนี่ครับเขาของเยามาเนี่ยทำให้มันร่วงลงมาจากท้องฟ้านะครับผม เจอเขาหน่อยเป็นไงครับเขาของเยามาเนี่ยทำให้มันร่วงลงมาจากท้องฟ้านะครับแล้วทำให้เราโจมตีได้นั่นเอง จะร่วงทุกตัวเลยนะครับที่อยู่รอบๆเรามีประโยชน์มากครับในการสู้กับศัตรูที่บินได้พวกนี้นะฮะ ไซเรนนะยิงไม่เข้าเลยเว้ย ไม่เข้าสักดอกเลยครับเข้าแบบ ยิงทั้งวันก็ไม่ตายให้อย่างนี้ นี่บินมาติดหินสินะเรียบร้อยครับผม ไอ้พวกนี้มันทำอะไรเนี่ย เอ๊ะ มาไหมเนี่ย ไปไหนละ ผมกระโดดขึ้นไม่ได้นะครับถ้าเกิดว่าผมยังถือดาบอย่างนี้อยู่เนี่ยจะกระโดดไม่ได้นะ เพื่อนๆไม่ต้องสงสัยว่าทำไมผมจะสู้นะฮะ เอาละได้แล้วครับ ขึ้นมาแล้ว เอา อุ้ยเต็มหน้า บังอาจมาก โอ้โหสองทีเลยเหรอวะ นี่แน่ โอ้ยเดี๋ยวเอาไอ้ตัวนี้ก่อนนี่หัวหลุดเลยครับ เฮ้ยโอ้โหกับลน รู้แล้วไอ้เมื่อกี้มันตายยังไงมันคงตกลงมาอย่างเงี้ยแหละครับ คงเป็นการเตือนของเกมนะครับที่ใส่ศพไว้ก่อนที่จะถึงจุดนี้นะฮะว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างฆ่าเราได้แน่นอนนะฮะ พอละยิงจนตายไปเลยไหมนี่ไม่ต้องขึ้นมาเลยนี่ นี่ขนาด critical แล้วนะฮะ69 69นะฮะ นี่เล็งให้ดูด้วย เป็นมุมกล้องดราม่านะฮะ เอายังมีอีกตัวนึง ตายไหมตายแล้วครับ ไหนอีกตัวนึงอยู่ไหน มาซะดีๆนี่เนี่ย อ้าวหมดแล้วโอเคครับเดี๋ยวไปกันต่อครับ ละฮะ เริ่มสูงเว้ยเฮ้ย เริ่มสูงครับหิมะตกแล้วครับ โอ้โหล่วงลงไปนี่ แหมดนตรีเพราะมากครับผมชอบดนตรีจังเลย แหมได้บรรยากาศจริงครับอ้าวเฮ้ยทางขาดแล้วไงต่อฮะทีนี้ ไอ้พวกนี้อีกแล้ว ไซเรน อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนเนี่ย เมื่อกี้ผมเห็นอีกตัวหนึ่งจริงๆนะหายไปไหนก็ไม่รู้นะฮะ ช่างมันละยังไงฮะลงตรงนี้ได้ไหมเนี่ย เอ๊ะ ต้องไปไงเนี่ยเดี๋ยวผมย้อนกลับไปดูนิดนึงนะครับเมื่อกี้เหมือนจะมีทางกระโดดขึ้นไปได้หรือเปล่านะฮะ เหมือนจะมีแต่มันขาดไปครับไม่รู้เราขึ้นได้หรือเปล่างั้นมาทางล่างก่อนก็ได้ครับผม โอ้ยเอา ไม่เป็นไรขึ้นได้ครับ ขึ้นได้เปล่าวะอ๋อนี่ฮะ เฮ้ยมันไปได้หลายทางเหลือเกิน นะผมสไลด์ครับสไลด์ อ้าวเฮ้ยตรงนี้ครับตรงนี้ shortcut แน่นอนครับทางลัดแน่นอน ต้องขึ้นเอ้ยโอ้ยขึ้นไม่ได้ อึ๊บ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นมันเหมือนจะสไลด์ แกโร่เอาสไลด์ไปเรื่อยๆเลยนะฮะ อ้าว เดี๋ยว โอ้มีกงมีแกะข้างบนด้วยครับสูงมากครับตอนนี้เราปีนอยู่บนภูเขานะฮะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ต้องขึ้นได้สิเฮ้ยเกือบแล้วครับเกือบแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ย ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะฮะ ไปต่อครับไปต่อ คือจริงๆข้างล่างเนี่ยมี ชุดของโรงเรียนวิชเชอร์อยู่ด้วยนะครับน่าจะเป็นหมีมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ เอามีคนด้วยฮะ เดี๋ยวคุยนิดนึงครับ
No foreigners ever completed the path of warriors.
First time for everything.
Some only learn from their mistakes. Thing is, in Skellige, mistakes usually cost you your life.
เรานี่แหละครับจะเป็นคนแรกนะครับที่ไม่ใช่ชาวเซริก้าและก็สามารถที่จะผ่านเส้นทางนี้ไปได้นะครับ ยังไม่มีคนนอกเคยทำได้เลยนะครับผมแหม งานนี้แกโร่จะพลาดได้ไงฮะ เอาละครับ save เกมนิดนึงครับครึ่งทางแล้วมั้งผมไม่แน่ใจกระโดดครับ เริ่มกว้างฮะ เริ่มมองไม่เห็นมีหมอครับเอาเดี๋ยว มีตัวอะไรอีกเนี่ย พอชักดาบแล้วกระโดดไม่ได้นะฮะเพื่อนๆไหนโอ้โหเราไปอยู่ตรงนั้นแล้วจะยิงยังไงเนี่ย เดี๋ยวมาใกล้ๆก่อนมาใกล้ๆก่อน ยิงเอาได้ไหมเนี่ย ถ้าจะนานเนี่ย เดี๋ยวรอมันขึ้นมาก่อนนะครับ ลงมา อ้าว โอ้ย อ้าวบินมาให้สอยอย่างนี้ก็เสร็จสิครับ ไอตัวนี้นี่งอแงเนี่ย อ้าวลงมาแล้วครับ เรียบร้อย2ทีเท่านั้น อ้าว ทำอะไรนั่น <laughs> ดูท่าซะก่อนฮะดูท่าซะก่อนโอ้โหร้ายกาจมากครับ ท่าแต่ละตัวดูฮะ ให้ท่าโพส100คะแนนเต็ม100เลยนะฮะไม่ใช่10 <laughs> หามากเอาละ โอ้โหเริ่มลำบากครับทีนี้ ต้อง
Place of power. Should draw from it.
อ๋อถึงแล้วครับนี่คือข้างบนสุดของภูเขาแน่ๆเลยฮะ เก็บสถานที่แห่งพลังนิดนึงนะครับ โอ้ ได้ดาบอยู่ข้างบนด้วยนะฮะ พอๆกันครับ นี่คือของที่เราต้องมาเก็บอันบนสุดนะครับเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกันเขาบอกว่าขึ้นจุดสูงสุดแล้วก็ต้องลงไปจุดต่ำสุดของโลกนะฮะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย วู้ โอ้ยเจ๋งว่ะ อ๋อสไลด์ลงมาเลยฮะโอ้โหสวนสยามเลยฮะ ใครยังทันสวนสยามไหมเนี่ยผมทันอยู่คนเดียว <laughs> โอ้คราวนี้เป็นใต้ดินครับ อย่าบอกนะว่าให้ว่ายน้ำไป มันทางวิบากจริงครับเนี่ยโอ้โหแล้วมืดขนาดนี้แล้วจะไปยังไงเนี่ยเดี๋ยว โอ้ยโอ้โหยาวแน่นอนครับงานนี้ผมว่าต้องรีบแล้วครับ เดี๋ยวมัวแต่ดูวิวไม่ได้แล้วครับ เดี๋ยวขาดใจตายกันก่อนนะครับโอ้โห แล้วมันให้หายใจตรงไหนวะเนี่ย เฮ้ยตรงสาหร่ายนั่นหรือเปล่า เดี๋ยวไปก่อนนะฮะไปก่อนนะครับ มีไหมเนี่ยมีอากาศไหมเนี่ย โอ้แล้วไปครับนึกว่าไม่มีนะโอ้โห ว่ายต่อครับว่ายต่อ อีกยาวเลยครับ ถ้าไม่ใช่แกโร่จะมีคนหายใจได้นานขนาดนี้ด้วยเหรอฮะใต้น้ำ ใครมันเป็นคนเจอทางนี้คนแรกวะเนี่ยสงสัยมากครับ ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมนักรบซิลิก้าถึงถึกนักถึกหนานะฮะดูเส้นทางการสอบผ่านการเป็นนักรบเลยฮะ เอ้ยอะไรเนี้ย มีอะไรอยู่ในนี้ด้วยครับ อ๋อเป็นของที่ เขาให้มาเอาหรือเปล่า เฮ้ยเหมือนจะใช่เลยครับผม แสดงว่าเราน่าจะเสร็จแล้วมั้งฮะเนี่ย quest นี้
Rats. Real pleasant place.
อ้าวมีหนูอีกครับ เอ๊ะแล้วไงต่อทางนี้กระโดดขึ้นไปตรงนี้หรือเปล่า อึ๊บ โอเคฮะ อึ๊บ เห็นแสงแล้วครับเห็นแสงสว่างรำไร อึ๊บ น่าทางออกอยู่นี่ครับ เอาเฮ้ยทำไมมีโจรดักอยู่วะ นี่เป็นเวทเกราะนะครับ โอ้โหทีเดียว stamina หมดเลยครับ ผมเลยไม่ค่อยใช้นะฮะเพราะมันเนี่ยฮะมันกิน stamina แล้วมันใช้อย่างอื่นไม่ได้เลยครับ อุ้ย ดูนะฮะ ลองเล่นดูนะฮะสนุก <laughs> เอาไม่เล่นแล้วครับฟันทิ้งแล้วครับ โอ้ย สงสัยผมต้องอัพให้เลเวลสูงๆนะฮะมันถึงจะต้านได้หลายครั้งนะครับแต่ว่า ตอนเลเวลแรกอย่างนี้เนี่ยโอ้ฟันโดนฟัน2ทีก็หมดหลอดแล้วครับ stamina กันได้ไม่เท่าไหร่นะฮะ ก็จะเป็น Active Shield นะครับคือเรากดใช้แล้วมันก็ขึ้นมาเลยไม่ต้องแบบไล่แล้วรอให้แตกนะครับผม แค่โดนโจมตีก็กดเวทมนต์แล้วมันจะตั้งโล่ให้เลยครับเป็นโล่วงกลมอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับผม เอาละครับเดี๋ยวเราไปคุยกับไอ้คนให้ quest เราครับว่าเราผ่านได้แล้วนะเฟ้ย แต่เราไม่ผ่านบันไดเมื่อกี้นะฮะ
Vagabond.
<laughs> เอาโอ เค
I was wrong about you, Witcher.
วนลงมาแล้วนะครับภูเขาที่ว่าใต้น้ำก็ดำไปหมดแล้วฮะ ดูซิว่าจะได้อะไรนะครับ ไปคุยดูครับผม
Come on.
เอาอะไรครับเกิดอะไรขึ้นครับ เอาหมีขาวอีกแล้วเราไปนานขนาดนี้เลยเหรอเกิดใหม่เลยเหรอครับเนี่ย ตัวใหญ่มากเลยนะเนี่ย โอ้โห เฮ้ยทำไมตัวนี้มันเก่งกว่าตัวเมื่อกี้เป็นตัวพ่อหรือเปล่าครับ กระเด็นฮะ กรีดร้องกันใหญ่ครับ ลองเกราะดูนะฮะลองเกราะดู โอ้โหไม่ลองแล้วไม่ลองแล้วเดี๋ยวตายก่อน ไม่อยากจะไปวิ่งใหม่อีกรอบนะฮะ โอเค พอแล้วตายไปแล้ว
You bring news?
Path of yours wasn't easy, but I managed to get to the end. Here's proof.
First Outlander to complete the trial. A feat worthy of respect. I'll make sure news of your deeds spreads across the Five Isles.
Don't worry.
Best blade's not worth shite if a weak arm's swinging it, eh?
Don't say that.
Who's not a warrior ain't worth remembering.
ก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับ Quest Path of Warrior นะครับผม ก็เป็น quest ที่ สนุกนะฮะผมชอบนะฮะตื่นเต้นดีนะได้เห็นอะไรใหม่ๆดี ได้เสื้อมาด้วยนะชุดเกราะนะครับผม เอาล่ะเดี๋ยวดูนิดนึง แง่ นี่ฮะ โรงเรียนแมวสวยก็เยอะครับ ได้เห็ดมาด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูอีก quest หนึ่งกันครับ quest นี้จะพาเราไปไหนเดี๋ยวไปดูกันนะฮะ
Heard songs about your deeds already, you know that.
เดี๋ยวเราโรช ก่อน
I'll pray for you.
อยู่ตรงไหนเนี่ยอ๋ออยู่นี่ฮะเห็นโรชใส่ชุดเกราะใหม่ด้วยนะฮะ
Freya keep you in her care.
เพื่อนๆที่สงสัยว่าไออุปกรณ์เกี่ยวกับม้านะครับเพิ่ม stamina เพิ่มหลอดความกลัวเนาะแล้วก็เพิ่มสัมภาระเนี่ยเอาที่ไหนนะฮะ ส่วนใหญ่จะได้จากการแข่ง ม้านะครับผมการแข่งม้าเนี่ยจะทำให้เราขนของได้มากขึ้นนั่นเองนะฮะ
Let's go!
No such thing as bad ships or bad
แล้ว ก็ เพิ่มหลอดความกลัวแล้วก็ไอเพิ่ม stamina ม้าที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับผม ฉะนั้น แข่งม้าก็สำคัญนะสนุกด้วยนะครับจริงๆโอเคเดี๋ยวเรา warp ไปที่คนให้ quest กันเลยครับผม
You Odin?
I am. Hear about me, sonny?
Where should I look for your son?
East of here, midst the ruins of the fortress. He went there with some rogues from Faroe. Met 'em at the tavern. They filled his head with nonsense about some treasure. I said, Sonny, Faroe folk are liars to a man. You shouldn't fraternize with 'em. But he knew better.
How'll I recognize him? All I know is he doesn't listen to his father. Pretty typical for his age.
His name's Olve, a cheerful lad, a bit of a lisp. Nothing special about his looks, except last I saw him he was wearing a yellow tunic. Lovely, none other like it in the village. Got it from me a year back, on his birthday.
That ought to do it. I'll look around. No promises, though.
You steal folks' kiddies.
อ้าวชื่อ quest ว่า Missing Son นะครับผมก็คือ ลูกชายที่หายไปนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราต้องไปตามหาลูกชายให้กับ
That's it, Roach.
ผู้เฒ่าคนเมื่อกี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า จะไปเจอเขาที่ไหนนะครับเห็นว่าตามคนต่างถิ่นไปนะฮะ เดี๋ยวตามไปดูกันครับ เดี๋ยวดูรอบๆนิดนึงนะครับ น่าจะเจอร่องรอยอะไรก่อนหรือเปล่า
A fiend.
โอ้ไม่ใช่แล้วครับเจอโอ้โหเจอมันเลยทีเดียวครับผม เป็นตัวเลยครับ เราไม่พูดพร่ำทำเพลง จัดเลยครับผม กระเด็นเลยครับแต่ละตัวที่แกโร่สู้เนี่ย โหดๆทั้งนั้นเลยนะฮะดูโอ้โห นี่ เจอสวน ใส่เกราะไว้ก่อนครับ มาหลบไม่เคยพ้น พ้นแล้วครับ เริ่มเข้าโซนครับ นี่ฮะ อ้าว สบายแล้วครับอย่างนี้ลำเลยครับ อ้าวเอ้ย เอาใหม่เอาใหม่ เมื่อกี้สวยครับเมื่อกี้สวย อ้าว เอามายืนให้ฟันนิ่งๆก็เสร็จสิครับอย่างนี้ โอ้ย นี่ขนาดโดนไปหลายชุดแล้วยัง ถือว่าลดไม่เยอะนะฮะ เนี่ยครับ เลือดเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อ้าวสบายครับอย่างนี้ อันนี้ไม่ใช่ว่าฮิตละน้อยๆนะครับฮิตละ600กว่า damage เลยนะครับเนี่ย ทำไมมันอึดขนาดนี้วันนี้ นี่ อุ้ย เฮ้ยแกโร่ขยับโอ้ยเกือบแล้ว มันเป็นอะไรของมันก็ไม่รู้นะฮะ มันจะนิ่งไปสักพักหนึ่งตลอดเลยนะครับ นี่โอ้ย ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว เอ้ย เกิดอะไรขึ้น ผมโดนอะไรเนี่ย เอ้าติดพิษหรือเปล่าครับเนี่ยทำไม
Ran off to its lair to lick its wounds. Need to track it down.
โอ้มันหนีไปแล้วครับพี่น้องครับ ก็ได้ตามอยู่ดีนะฮะเดี๋ยวดูรอบๆกันครับ
Ate only the entrails. Fussy. Ran this way.
วิ่งไปทางนี้นะครับเดี๋ยวเราตามไปครับโอ้โหตามไปไงวะเนี่ย โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวตกตายถ้าอย่างนั้นนะฮะ มันวิ่งไปตรงไหนเนี่ย โอเคฮะตามวงกลมของ quest ไปนะครับ ละ อ้าวเอ้ยผมเลยแล้วเดี๋ยววิ่งกลับไปก่อนนะครับ อ๋อลงมาตรงนี้ฮะ
Cross to the other side.
ข้ามแม่น้ำไปนะครับ เดี๋ยวฮิวก่อนนะครับผม อ้าวไม่ได้เว้ยเฮ้ย ทำไมอ่ะ โอเคครับได้แล้วเมื่อกี้ยังอยู่ในแอนิเมชันอยู่ฮะ เอาล่ะครับพร้อมครับ ต่อกันครับ ฮะ โหอะไรเนี่ยหมู่บ้าน โดนถล่มราบเลยนะครับ
Came this way, toppling trees.
ไปซ่อนอยู่ตรงไหนครับเนี่ย ได้ยินเสียง
Won't get away this time.
อ้าวอยู่นี่ครับผมเอาทำไมเลือดเต็มอ่ะเฮ้ยขี้โกงนี่ว่า โอ้โห ใส่กรอก่อนนะครับ จริงเวทสโลนี่ก็ใช้ได้ผลนะฮะหมายถึงว่าเวทที่ผมวางไว้ที่พื้นเนี่ยครับก็ ใช้สำหรับทำให้มันเคลื่อนที่ได้ช้าลงนั่นเองนะครับผม โอ้ยยังไม่ทันเริ่มเลยก็จะตายแล้ว แกรอหลบเดี๋ยวนี้ ท่าไม่สวยแล้วครับ เดี๋ยวนะขอรีเจนเลือดก่อนนะครับ นี่ ห่วย เดี๋ยวผมหมุนผิดทางหรือเปล่าเนี่ยผมต้องหมุนทางขวาหรือเปล่า โอเคครับเดี๋ยวนะ หาจังหวะก่อนนะครับตรงนี้ไม่ได้ไว้มันติด นี่ โอ้หมุนซ้ายไม่รอดนะฮะ หมุนซ้ายโดนตลอดครับ เนี่ยฮะโอ้ เอาละผมหมุนขวาแล้ว มันมือมันไปนะฮะ เหมือนเกมจะตามเลเวลผมทันแล้วครับผมงานนี้ นี่เอาละครับเริ่มได้จังหวะเดิมครับ พัว พัวนี่ใช้โจมตีหนักรัวๆเลยนะครับเนี่ย มันจะเข้าเนื้อมากกว่านะฮะ โอเคแล้วโอเคแล้ว นี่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 โอ้ย อีกนิดเดียวเท่านั้นครับ มันทำอะไรแล้วมันทำอะไรอีกแล้ว เอ้า โอ้โหเมื่อกี้เหมือนจะโดนอะไรสักอย่างด้วยนะฮะเหมือนมันจะหนีไปอีกรอบนึงหรือเปล่า โอเค มีดิ้นมีเต้นเบรกแดนก่อนตายด้วยนะ แล้วตัวลูกชายที่ว่านี่อยู่ไหนเอ่ย ตัดหัวมาก่อนนะครับเอาทำโทรฟี่นะฮะ แต่ว่าเรายังไม่เจอตัวลูกชายเลยครับ เอ๊ จะรอดไหมเนี่ยดูท่าทางแล้วเนี่ยโหดาบผมหักเลยนะฮะ สู้นานมาก ใส่นี้ไปก่อนแล้วกันไอ้มันดาบเหล็กนี่หว่า ไม่มีผลนะฮะ ซ่อมนิดนึงครับ โอเค เรียบร้อยครับ เดี๋ยวนะ แล้วต้องหา นี่ครับ โอ้
Yellow tunic. Must be Olve. Avenged those boys. There's that at least.
ไม่รอดจริงๆด้วยครับ ตายไปแล้วนะฮะ โอ้ กลับไปบอกพ่อเขาก่อนครับ อย่างน้อยเราก็แก้แค้นให้เขาแล้วนะฮะ อ่ะ ไปครับ กลับไปหาพ่อเขากันครับผม
What became of those nice Faroe lads who went treasure hunting in the ruins?
แจ้งข่าวร้ายกันครับ
Greetings. Any tidings?
Bad ones. Your son's dead, killed by a fiend. All I could do was avenge him.
I told him, sonny, nothing good ever came out of Faroe. Stay home. Your time will yet come for adventures and glory. Your reward. This gold brought me no luck. May it serve you better.
ก็เป็นอันจบ quest นะครับผม
Ever feed a dragon?
Was it hard? Killing that vermin?
เอาละครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมหยุดไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวตอนหน้าเรามาต่อกันนะครับ กับเกม The Witcher ภาค 3 นะฮะ ใกล้จะจบเข้าไปทุกทีแล้วนะครับ อย่าลืมติดตามชมด้วยนะฮะ วันนี้ผม Zkissik ลาเพื่อนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ